ศาลสั่งจำคุกสีกาตอง สอง ปี หก เดือน ฐานกรรโชกทรัพย์อดีตพระกาโตะ ทุกคนยังจำประเด็นร้อนของวงการสงฆ์เมื่อประมาณ สอง ปีที่ผ่านมาได้ไหมครับ กรณีที่นางสาววีรินชิตาหรือว่าอดีตสีกาตอง ชวนอดีตพระกาโตะไปเที่ยวสันเขื่อนจนมีความสัมพันธ์กันแบบลึกซึ้ง จากนั้นอดีตพระกาโตะได้ถูกฝ่ายหญิงและพี่ชายข่มขู่เรียกเงินถึง สามแสน บาท เพื่อที่จะปกปิดเรื่องอื้อฉาวที่เกิดขึ้น ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้อดีตพระกาโตะนั้นต้องยอมสึกออกมาเลยทีเดียวครับ โดยให้เหตุผลว่าอ่อนพระธรรมวินัย ขณะที่อดีตสีกาตองและพี่ชายได้ถูกพนักงานอัยการฟ้องความผิดฐานร่วมกันกรรโชกทรัพย์อดีตพระกาโตะ และล่าสุดวันนี้ครับ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางศาลได้ตัดสินคดีนี้ออกมาแล้วเรียบร้อยครับ โดยศาลได้เห็นว่าจำเลยที่หนึ่งนั่นก็คืออดีตสีกาตอง กระทำความผิดตามฟ้องครับ เป็นความผิดหลายกรรมต่างกัน ให้ลงโทษทุกกรรม พิพากษาลงโทษในข้อหากรรโชกทรัพย์ สั่งจำคุก สอง ปี ปรับ สองหมื่น บาท ข้อหารีดเอาทรัพย์ ลงโทษจำคุก สาม ปี ปรับ สี่หมื่น บาท ส่วนจำเลยที่สองคือพี่ชาย ศาลลงโทษข้อหาข่มขืนใจ สั่งจำคุก สอง ปี ปรับ สองหมื่น บาท แต่จำเลยให้การรับสารภาพ ลดโทษให้กึ่งหนึ่ง และรอลงโทษมีกำหนด สอง ปี ทางด้านของนางสาววิรินชิตาหรืออดีตสีกาตอง ได้ออกมาเปิดใจบอกว่าที่ผ่านมาได้มีการไกล่เกลี่ยปรับความเข้าใจกันแล้ว รวมถึงได้จ่ายเงินบางส่วนให้กับโจทก์แล้วด้วย จากนี้จะขอไปใช้ชีวิตใหม่ที่ต่างประเทศ ที่ผ่านมาถือว่าเป็นบทเรียน